นะคะ แล้วดิฉันจะบอกว่า ถ้าจะถามถึงผลงานของมึงเนี่ยนะคะ ดิฉันบอกว่าชวน มึงจำได้ไหม ผลงานของมึงที่มึงเคยทำเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็คือการออกกฎหมายขายชาติ 11 ฉบับ
Groups that we're dealing with now.
ยกแผ่นดินไปให้ต่างชาติ ทำร่าง MOU 2543 แต่ไม่กล้ายกเลิกในรัฐบาลมาร์ค แล้วบอกว่ารัฐบาลมาร์คนี่คิดจะยกเลิก เอาคิดจะยกเลิกแค่คิด มึงเอามาพูดทำหาอะไรนะคะ จริงๆ แล้วการที่ชวนออกมาพูดอย่างนี้ ดิฉันบอกว่าใครๆ ที่เรียกมันบอกว่าชวนเชื่องช้านี่ไม่ใช่แล้วนะ ถ้าถึงขนาดที่บอกว่าเพื่อไทยไม่ได้ สส ที่ภาคใต้เนี่ย เพราะมึงก็คือมึงเป็นชวนชั่วช้าแล้วค่ะ เล่นการเมืองแบบนี้ดิฉันบอกว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะคะ มึงก็ไม่ต้องมาพูดหรอก และคำก็ขี้คุก สองคำก็ขี้คุก จะบอกเลยนะคะว่าต่อไปนี้นับแต่นี้ต่อไป พรรคมึงและตัวมึงเองจะต้องพ่ายแพ้ให้กับคนขี้คุกนี่แหละ ตลอดไปจนกว่ามึงจะตายอ่ะ เอาไหม เออ บอกทักษิณป่วน แล้วชวนทำอะไรอ่ะ นะ บอกว่าอันเนี้ยได้รับอภัยโทษแล้วยังไม่สำนึก คือไม่สำนึกของมึงคืออะไร แล้วมึงไปรู้ได้ยังไงว่าพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยนะ มึงไปอะไรทำไม มึงเป็นเจ้าของเหรอ นะ เขาจะตอบสนองอะไร มึงรู้อะไร เป็นคนเดียวที่ทำบ้านเมืองป่วน อยากถามว่า ถ้าเกิดทักษิณป่วนเนี่ย แล้วมึงเนี่ยเป็น สส ที่ร่วมรัฐบาลอยู่ตอนเนี้ย ถ้าคิดว่าทักษิณ ถ้าคิดว่าพรรคเพื่อไทยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วทำบ้านเมืองป่วน มึงถอนตัวออกไปเลยค่ะ มึงไม่ต้องร่วมรัฐบาลก็ได้ค่ะ มึงไปเป็นฝ่ายค้านสิคะไอ้ห่า มึงก็ร่วมรัฐบาลอยู่มานั่งกรีดทำไม มึงเป็นรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยสามครั้งนะ ตัวมึงเองอ่ะเป็นนายกอยู่สองครั้งแล้ว อภิสิทธิ์อีก ถนนภาคใต้ก็ไม่ดีขึ้น ต้องมารอนะ ให้พรรคเพื่อไทยไปทำให้ แล้วก็มาบอกว่าตอนนั้นเนี่ย ตอนที่มึงเป็นเนี่ยเขาไม่ ตอนที่เขาเป็นเนี่ยเขากีดกัน กีดกันได้เหรอ คนอย่างพวกมึงให้กีดกันได้เหรอ นะ พูดสิ พูดง่ายๆ ว่าในราชกิจจานุเบกษาเขาระบุเหตุผลเอาไว้แล้ว มึงอะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง มึงต้องการจะป่วนใช่ไหม นะ เขาระบุไว้ชัดเจนในการพระราชทานอภัยโทษอะ เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ชาติ สังคม และประชาชนสืบไป ไม่ใช่มานั่งนะ คอยไกวเปลหลานเหมือนอย่างที่พวกมึงเนี่ยต้องการ แล้วจริงๆ แล้วถามว่าวันเนี้ยเขากลับมาเนี่ยเพิ่งปีเดียวเอง ขณะที่มึงอยู่เมืองไทยมากี่ปี มึงเคยทำอะไรกันบ้าง อยากจะถามย้ำว่าถ้าทักษิณป่วนแล้วมึงทำอะไร มีอะไรบ้างที่มึงทำได้อะ ส่วนริ้วล้อค่ะนะออกมาอย่างเช่นเทพไทยเนี่ย
The dangerous groups that we're dealing with
คือออกจากคุกมาเนี่ยนะคะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ตอนอยู่ในคุกเนี่ยมันมีหมากระโดดใส่ปากไง หมากระโดดเข้าปากมึงตามออกมาเหรอคะ นะ เพราะแต่ก่อนเนี่ยเคยทำนะคะคดี เคยมีคดีค่ะแล้วไปขอให้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยถอนฟ้องเพราะว่าตัวเองเนี่ยกลัวว่าจะลงเลือกตั้งไม่ได้เพราะตัวเองมีคดี นายกยิ่งลักษณ์ก็เมตตากรุณานะคะถอนฟ้องออกให้ พวกนี้มันจัดรายการสามแยกปากหมาไงคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่รายการนั้นเป็นต้นมาหมายังไม่ได้ออกจากปากมั้ง ตอนนั้นมี3คนค่ะมีเทพไทยมีชวนนท์แล้วก็สิริโชค นะคะไป โดนคดีหมิ่นว5 โฟร์ซีซั่น ซึ่งหลายๆคนคงจำได้นะ และไปขอให้นายกถอน กลัวจะโดนคุกเพราะถ้าโดนคุกจะหมดสิทธิ์ลงเลือกตั้งแต่ในที่สุดก็ติดคุกจนได้ค่ะ นะคะนี่ก็เพิ่งได้รับการออกมาคือถ้าจะไปด่าใครหรือจะไปชี้หน้าใครเขาว่าขี้คุกเนี่ยก็ลองดูกำไล EM ในข้อเท้ามึงด้วยไข่ควาย แสดงว่าตอนนั้นนี่ก็คือไม่ได้รู้สึกผิดไม่ได้สำนึกผิดจริงๆ เพราะหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะคะก็เหมือนกับเอาหมาออกมาจากคุกด้วยนะคะติดอยู่ในปากมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าการที่จะต้องร้องหรือฟ้องพวกนี้นะคะ มันเป็นเรื่องของการปกป้องศักดิ์ศรีมันไม่ใช่เรื่องของการเอาคืนหรอกถ้าจะเอาคืนเนี่ยมึงจะโดนกันมากกว่านี้ นะคะ เขาไม่ได้คิดว่าจะเอาคืนมึงเลยแต่เขาต้องการที่จะปกป้องในสิ่งที่มึงไปร้องเขาเนี่ยมันไม่ใช่ นะเดือดร้อนกันไปหมดเพราะอะไรเพราะเขาจะเอาเพราะเขาไม่ได้ปล่อยให้มึงทำแล้วไง เขาจะเล่นมึงกลับมั้งไง เขามีสิทธิ์อ่ะเขาทำได้ นะคะเพราะฉะนั้นผลงานของพวกมึงเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่า นะ ถ้าสมมุติว่าจะถามผลงานดิฉันบอกว่า ถ้าจำได้จริงๆนะผลงานมึงเยอะมากค่ะชวน วันนี้ที่มึงมาพูดนะคะที่บอกว่าเป็นเพราะมึงนั่นแหละที่ทำให้คนใต้เนี่ยไม่เลือกทักษิณ มึงก็กล้าเอามาพูดนะมึงเป็นคนดีหาอะไรคะถึงได้พูดแบบนี้ แล้วเนี่ยเท่ากับดูถูกพี่น้องคนใต้นะ ว่าเขาเนี่ยเชื่อฟังมึงถึงขนาดที่ทำให้ทักษิณเนี่ยไม่ได้สสที่ใต้หรือทำให้พรรคไทยรักไทยหรือพลังประชาชนหรือพรรค เพื่อไทยเนี่ยไม่ได้สสที่ภาคใต้แม้แต่คนเดียวไม่เป็นไรค่ะตอนนี้ได้มาหลายคนค่ะที่มาร่วมรัฐบาลอยู่กูนี่ไง นะเพียงแต่ยังไม่ได้ย้ายสังกัดเท่านั้นเองมึงเอาอะไรมาพูดคะ ว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีสสนะที่ใต้เลยแม้แต่คนเดียวมีค่ะแต่ตอนนี้เขาใส่เสื้อมึงอยู่ นะคะเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยนะคะถ้ามันต่ำ10ก็ไม่รู้จะมีใครอยากใส่เสื้อมึงไหม และที่สำคัญนะครับดิฉันจะบอกเลยนะคะว่าผลงานที่ แม่งโคตรจะภาคภูมิใจก็คือ ในปี 49 นะคะสนับสนุนพันธมิตรขับไล่ทักษิณ ในปี 57 นะคะร่วมกับกปปส.ขับไล่ยิ่งลักษณ์นี่คือผลงานของมึงค่ะ ผลงานของมึงเนี่ยที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยก็คืออย่างที่กูพูดนี่แหละ นะพลพรรคของมึงอ่ะ ไปป้วนเปี้ยนอยู่ที่ไหนอ่ะ ระดับแกนนำพรรคของมึงอ่ะ ตอนชุมนุมพันธมิตรเนี่ย แม้กระทั่งอภิสิทธิ์เนี่ยพอไปเจอนักข่าวก็บอกว่ามาดูแลประชาชนค่ะ นะคะ ก็ผลงานมึงเนี่ยมึงจงภาคภูมิใจไว้เถอะ แล้วมึงก็ยอมรับเองใช่ไหมว่าตัวเองเป็นคนที่ทำให้ คนใต้เนี่ยไม่เลือกพรรคของทักษิณ ก็ต้องขอบคุณนะคะ แล้วถามว่ามึงออกมาพูดทำไม ออกมาพูดแบบนี้มันแสดงออกถึงอะไร เพราะการที่เขาจะได้คะแนนเสียงหรือไม่ได้ดิฉันก็เชื่อว่าประชาชนเขาคิดเอง ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาเชื่อมึงหรอกค่ะ แล้วเลือกตั้งปี66เนี่ยทำไมไม่บอกล่ะคะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยนะฮะมึง25เก้าอี้นะแต่กูได้141ค่ะบอกยังไงคะเขาถึงไม่ฟังมึงเลย นะ เสร็จแล้วทีนี้ดิฉันจะพูดอย่างนี้ค่ะว่า นะการที่ออกมาพูดว่า นะทักษิณทำบ้านเมืองปั่นป่วน ทั้งที่ได้รับอภัยโทษยังไม่สำนึก ข้องใจรัฐบาลทำไมปล่อยให้ลอยนวล เผยรัฐบาลมาคิดจะยกเลิก MOU 44มึงไม่มีอะไรจะมาโชว์เหรอคะมึงไม่มีอะไรจะมาอวดนะเอาอย่างนี้ ถ้าทักษิณเป็นคนทำบ้านเมืองปั่นป่วนกูถามว่าปี 49นะคะปี 49ที่ทักษิณเนี่ยถูกรัฐประหาร ตัวเขาไม่ได้อยู่ เขาไปมีปัญญาอะไรทำให้บ้านเมืองปั่นป่วน คนที่ร่วมนะในการขับไล่พันธมิตร ไม่ใช่พรรคมึงเหรอคะ มีพลพรรคมึงคนนึงอะนะที่ออกมาพูดบอกว่าที่นั่นอาหารดีดนตรีไพเราะ ทั้งๆที่มึงเป็นพรรคการเมืองอะ ผลงานมึงก็คือนะคะปี 49 ไล่ทักษิณปี 57 ไล่ยิ่งลักษณ์ ทั้งหมดของเหตุการณ์บ้านเมืองที่ประชาชนทั่วๆไปเขามองว่ามันมีแต่ความปั่นป่วนเนี่ย มันคือในส่วนของมึงที่ไปสนับสนุนหมดเลย อย่างที่บอกไงคะชุมนุมสนับสนุนการชุมนุมขับไล่ทักษิณ แล้วก็สนับสนุนการชุมนุมขับไล่ยิ่งลักษณ์คือนี่ถ้าเป็นผลงานของมึงมึงภูมิใจเหรอฮะ มึงเป็นพรรคการเมือง นะคะมึงสาระแนอะไรที่จะไปไล่คนที่ประชาชนเลือก แล้วมึงต้องไม่ลืมนะว่าพรรคที่ทักษิณเนี่ย ตอนนั้นก็คือเป็นรัฐบาลเนี่ยนะพรรคไทยรักไทยเนี่ยเขาได้รับการเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งมึงจะชักจะอกแตกตายแต่ต้องเอาเขาลงให้ได้ คือถ้าทั้งพรรคเพื่อไทยพลังประชาชนนะหรือแม้กระทั่งพรรคไทยรักไทยเนี่ยยังอยู่มึงไม่ได้เกิดไง แล้วปี66ที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่ามึงไม่ได้เกิด แล้วที่มึงบอกว่าไม่ได้สสใต้เลยเนี่ยไม่จริง